ถ้าทั้งสองฝ่ายสมัครใจทะเลาะวิวาทกันนะครับจะมีโทษอย่างไรครับทนายนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับผมก็ลงคลิปเกี่ยวกับการที่ไปทำร้ายไปตบไปตีคนอื่นเนี่ยนะครับว่ามีโทษจำคุก1เดือนนะครับปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับแล้วก็เลือดออกนะครับปากฉีกหัวแตกเนี่ยอย่างนี้นะครับผิดฐานทำร้ายร่างกายมีโทษจำคุก2ปีนะครับปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะครับแต่ถ้าทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับสมัครใจทะเลาะวิวาทไปคนนั้นไปต่อยคนนี้คนนี้ก็เลยต่อยกลับเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่การป้องกันตัวเนี่ยนะครับ ผิดในส่วนของประมวลกฎหมายอาญามาตรา 372 นะครับผู้ใดทะเลาะกันอย่างอื้ออึงในทางสาธารณะนะครับ มีโทษไม่เกิน 5,000 บาทนะครับก็จะมีโทษปรับอย่างเดียวก็คือปรับทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ได้แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับอันนี้คือโทษเบื้องต้นของการสมัครใจทะเลาะวิวาทนะครับผม